สวัสดีค่ะแนน V11 ค่ะ คือว่าที่อัดคลิปวันนี้ ก็อยากจะขอบคุณ เพราะว่าเสาร์ที่แล้วเนี่ย เห็นคนมาเชียร์เยอะมาก
เรียนปากเขียวด้วย
แบบทุกวีคเลย แล้วก็เลยเป็นกำลังใจให้แนน แต่ว่าโชว์วันเสาร์ได้ดีมากๆเลย ก็ขอขอบคุณนะคะ ทั้งคนที่รู้จักเนาะเป็นคุณแม่ก็เห็นชัดมาก พี่สาว แล้วก็เพื่อนเพื่อนแก๊ง กินทาที <laughs> ชัดเจนมากทุกวีคน่ารักมากจริงๆ แล้วก็ เป็นแฟนแล้วก็แฟนคลับนะคะ ก็จำหน้าได้บ้างแล้วนะคะ ก็ที่มาเชียร์ทุกๆ ครั้งถือป้าย แนนมั่นใจ แนนทำได้ แนนจิลิงจิ แนนจิเราเพียบเลย <laughs> ชอบชอบชอบจริงๆ ก็ ตอนนี้ก็จะ vocalize เสียงก่อนที่จะไปซ้อมกับพี่เต้ยนะคะ week นี้เป็น week ที่จับคู่ buddy ก็คือจับคู่กับพี่เต้ย V21 ก็คือถ้าเห็น week ที่แล้วเหมือนคุณแม่จะนั่งติดกันด้วย <laughs> ค่ะ ก็ยังไงก็วันเสาร์นี้อยากให้เป็นกำลังใจ ให้ทั้งแนน V11 แล้วก็พี่เต้ย V21 ด้วยนะคะ ยังไงก็จะตั้งใจซ้อมเพลงนี้เป็นเพลงที่ชอบมาก แล้วก็ได้ร้องขึ้นคอนเสิร์ต ก็ เหมือนฝันมาก ไม่รู้ว่าจะออกมาดีหรือเปล่า เพราะว่าเพลงก็ไม่ง่าย แต่จะพยายามเพื่อ ทำให้มันดีที่สุดเพื่อตัวเองด้วย แล้วก็เพื่อ คนที่มาดูคอนเสิร์ตทุกคนด้วยนะคะ แล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ
จะสบายได้ไหม ตอนนี้เป็นอย่างไร อืม
In my head.